ยังจ๊ะ
ก็
เราเราของหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อของหลวงพ่ออะไรเนี่ยบอกหน่อย
นิดนิดหน่อยครับ หลวงพ่อกลวยครับ
หลวงพ่อกลวย โอ้ ขุนศึกเล็ก
สุดสุดน้อยครับ
น้อยน้อยโอ้โหนี่จำสับสนเลยวันนี้งงไปหมดเลยขุนศึกน้อย วันนี้ทำสำเร็จแล้วนะ
ครับ
เอาไล่เจรไนตั้งแต่ยกแรกให้ฟังหน่อยสิเอา
ก็ยกแรกก็ลูกพี่พี่ภูมิบอกว่าให้แบบถนอมแรงตัวเองไหมครับเพราะว่าผมผมหยุดไปนานครับ
ถนอมแรง เออเออ
ก็แบบรอตามเกมเราครับให้แบบมองว่ากำ
อ่าเดี๋ยวก่อนก็ได้มันมันไหวอยู่
กำลัง กำลังกำลังเป็นรองเขาแน่ครับแต่เราก็ต้องแข็งใจครับ
เออเออแล้วยกสองเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
เราต้อง ยกสองผมก็โดนเข่าครับก็จุกจุกครับก็
เออ จุก ตอนนั้นคิดเราเราเราคิดยังไงว่าโอ้โหต่อสู้มากันอะ
ก็ผมก็คิดว่าพี่เขาใหญ่แล้วก็มามาแก่งแน่ครับยกต่อไปแต่ผมก็ผมก็ไม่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 ท้อผมก็
ตอนนั้นไม่ตอนนั้นยังไม่ท้อใช่ไหม
ผมก็สู้ครับ
โดนกระซวกไม่รู้กี่ครั้งมันกี่ครั้งอะนะ
ครับผมก็แข็งใจครับแข็งใจ
แข็งใจโอ้เนี่ยตอนให้สัมภาษณ์อยู่ตอนนี้น้องก็
ครับ
เออเหมือนกับจะร้องไห้นะคือคือปลื้มใจนะเอาแล้วยกสามเนี่ย
ดีใจมากครับ
ยกสามพี่บูมบอกไงเอ้ายกสามอ่ะทำไมแก้สถานการณ์ได้ขนาดนี้
ยก ก็พอจบจบยก จบยกสามก็เราก็ใช้ความเร็วครับก็ จังหวะเราเร็วกว่าครับก็
เออ
ชิงออกแข้งแล้วก็พี่เขาเข้ามาจับเราก็ต้องสู้ในให้ได้ครับ
เออ
ก็วันนี้ในอาจจะสู้เขาไม่ได้แต่ผมก็ตั้งแขนก็พยายามแทงสู้ตลอดครับ
แสดงว่าใช้เกลือจิ้มเกลือใช่ไหม
ครับ
โอ้แล้วยกสามนี่ถือว่าทำได้ดีเลยนะ
ครับ
ใช่ไหม
ผมก็มองว่าผมไม่แพ้ครับ
มีมีสองมีหมัดด้วย
มีครับ
ยกไหนเลยที่วันนี้ที่เรามั่นใจ
ผมมันจบผมยกยกสามผมก็เริ่มมีหวังครับผมก็มั่นใจขึ้นมาครับเพราะว่าผมก็ทำได้เหมือนกัน
อ่ายกสามนี่เราได้แล้วยกยกสี่มันเกิดอะไรขึ้น
ยกสี่แล้วก็เขาก็เดินมาเหมือนเดิมครับแต่ผมก็จังหวะเดิมครับก็ออกแข้งออกแข้งก่อนครับ
เออ จังหวะเดิม
ก็ให้ดึงให้พี่เขาเดินเข้ามาในต่อยในเกมเราให้ได้ครับ
ยกสี่นี่เรามั่นใจว่าเราชนะไหม
มั่นใจครับ
ยังมั่นใจอยู่ใช่ไหม
ครับ
เหรอ
แล้วครับ
ยกสี่นี่ หมดยกสี่ยังมั่นใจอยู่
มั่นใจครับ
ยกสุดท้ายล่ะ
ยกสุดท้ายผมได้ถีบล้มแล้วก็ออกแข้งสองสามทีสวยๆผมก็ผมมั่นใจมากครับว่าผมเข้าได้แน่นอน
เหมือนกับ เหมือนกับกรรมการกำลังหาตัวชนะจังหวะที่เราถีบล้ม
ใช่ครับ ถีบถีบซ้ายครับ
จังหวะนั้นนี่ลองพอให้ฟังสิว่าจังหวะถีบเนี่ยมันยังไงเขาจะเข้ามาไง
จังหวะเขาจะเข้ามาจับเข่าครับผมก็
เออ
ถีบสวนไปเลยครับ
อ๋อ
ก็ลูกซ้อมครับ
ขอโทษนะขาแข้งข้างไหน
แข้งซ้ายครับ
แข้งซ้ายถนัดไหม
ไม่ถนัดครับ
ถนัดข้างขวา
ผมถนัดข้างขวาครับแต่ว่าเวลาผมซ้อมมวยผมจะผมจะพยายามใช้ขาที่ผมไม่ถนัด
แต่ว่า ถีบถีบถีบซ้ายหน้าถีบซ้ายหน้า
ผมจะใช้ขาที่ผมไม่ถนัดซ้อมเยอะๆครับ
ถีบ โอ
เพราะว่าข้างถนัดผมเตะเป็นอยู่แล้ว
้ เอางี้ว่าจังหวะที่ถีบเขาล้มไปตอนนั้นนี่คิดว่าชนะแล้วยัง
มั่นใจมากแล้วครับ
มั่นใจมากเลยเหรอ
ก็พี่เขาก็ช้าลงไปด้วยครับ
อ๋อรู้เลยเลยใช่ไหมก็หมดยกอีกก็คือมั่นใจแล้วว่าชนะ
มั่นใจครับมั่นใจ
โอ้โห กลับมาภายในกี่เดือนเนี่ย
หกเดือนครับ
หกเดือนแล้วหายไปไหนมาเนี่ยเอา
เกือบ เกือบเกือบหกเดือนผมป่วย
ไปไหนมา
ป่วยเป็นไข้เลือดออกครับ
โอ้ไม่สบาย
ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยพี่บุ๋มจะไม่ให้ขึ้นชก
ไฟนี้ก็ยอมรับว่าร่างกายก็อาจจะไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ไม่วันนี้พอใจตัวเองมากน้อยแค่ไหนอะ
ผมพอใจมากๆครับเพราะว่าผมผมพอใจมากครับวันนี้ผม
ฮะ โอ้ยชนะเอ่อ
ผมสู้จนถึงที่สุด
บุญชูก็ถือว่าเป็นระดับแชมป์เหมือนกันนะ
ครับแล้วพี่เขาตัวใหญ่แล้วผมต่อน้ำหนักให้ด้วยครับ
เออ ครับเอาละครับผม หลังจากนี้ไปแล้ววางเป้าหมายยังไงอนาคตเดี๋ยว
ผมก็จะจะพยายามตั้งใจซ้อมแล้วก็ตามหน้าที่ของตัวเองไปเรื่อยๆครับก็
มีเข็มขัดแชมป์ยัง
ก็เคยเป็นร้อยสิบแปดอ้อมน้อยครับ
ของอ้อมน้อยอยากเป็นที่ไหนอีกไหมอ่ะประเทศไทยเนี่ยเอา
ครับ ผมอยาก ผมผมรอผมอยากเป็นแชมป์ร้อยยี่สิบสองครับ
ของของของ
ของเวทีไหนก็ได้ครับ
ประเทศไทยเนี่ยนะ
ประเทศไทยหรือราชดำเนินก็ได้ครับ
ประเทศไทยหรือ ราชดำเนินก็ได้
ราชดำเนินนี่พิสมาน
ใครครับเอาละครับเอาฝากแฟนมวยหน่อยเอาบอกแฟนมวยหน่อยติดตาม
ก็
เอฟ ซี เราเนี่ยเอา
ก็ฝากแฟนมวยแล้วครับ เอฟ ซี ขุนศึกน้อยครับบอลิกี้บุญถึงเซียนครับผมก็หยุดไปนานร่วมๆหกเดือนครับแต่ว่าไฟนี้ผมกลับมาแจ้งเกิดแล้วผมกลับมาโชว์ฟอร์มแบบ
ครับ เออ
ชนะได้ผมก็จะจะพยายามซ้อมซ้อมเรื่อยๆครับจะตั้งใจยกในในแต่ละละละเดือนเนี่ยให้มันได้สักเดือนเดือนเดือนเลยครับ
โอ้โห
ก็แบบอยากต่อยทุกเดือนครับ
เอาละครับปุ่มปุ่ม